ค่ะ
บาศก์จำไว้เลยมันคือ3มิติ
ใช่
ทำได้เท่าไหร่
<laughs> เออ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  ได้4 คูณ 10กำลังลบ 10ค่ะผิดแน่ๆเลย ว่า
มา
โอเคทำ
4คูณ10กำลังลบ8ลูกบาศก์เซนติเมตรมันก็คือเซนติเมตรยกกำลัง3ใช่ไม่ใช่
อ่ะ สามใช่จ้ะ
เอาวิธีของพี่นะวิธีแบบลูกทุ่งนะ
อ่ะฮะ โอเค
เขียนมันเหมือนเดิมปึ๊บ
อือฮึ
คูณกันกี่ครั้งปึ๊บคูณกันกี่ครั้ง
สามครั้งค่ะ
มันคือกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่นะ ทีนี้ทำไงจ๊ะทำไงจ๊ะ
อือใช่ อืมก็ทำให้มันเป็น10กำลังลบสองสามอันค่ะ
10กำลังลบ2 3อันหรือ10กำลังลบ2ยกกำลัง3
อ่าใช่นั่นแหละ
แต่พี่เขียนแบบนี้
สิบกำลังสองยกกำลังสาม
เพื่อให้
ได้ได้จะได้เข้าใจง่ายๆด้วย
อันนี้ก็ต่อกันนะครับต่อกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ค่ะ
ต่อกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ เป็น
ง่ายไหม
M เดียวไหมพี่ <laughs> เป็น M เดียวไหม
ถ้าเป็นเอ็มเดียวก็ได้แล้วแต่น้อง
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวโอเคโทษที มันเพลินมันเพลินมันเพลิน
<laughs> โอเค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 
อ่ะ คูณ m เดียว m เดียว
ใช่ M เดียว
3m นะไม่ใช่กาวนะ
สามตัวใช่ใช่
ไม่ใช่กาว
<laughs>
กาวสมมติอ่ะทำไงโอ้
โอเค อ่ะก็รวมกันเอารวมกันเลย
รวมกันกลายเป็น
เป็น14อะค่ะ
10กำลัง14หรือลบ 14
ใช่สิกำลัง ลบ14ลบ 14
ลบ 14ตาราง หรือลูกบาศก์
<laughs> ลูกบาศก์ค่ะ
ลูกบาศก์เมตร โอเคนะ
ใช่ใช่
จบ
โอเค
จบจบจบ
โอเค
ทีนี้อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะจ๊ะ มาดูวิธีที่สองวิธีที่สองโอ้โหง่ายๆจ้ะ
จ้ะ
ทำไง
ก็4 คูณ 10เป็น
วงเล็บ
อะไร
10กำลังลบ 2
สิบกำลัง
เมตรใช่ไหมทั้งหมดยกกำลัง 3จับคูณเข้าไปสมบัติแยกยกกำลังทำไง
ใช่ค่ะ สาม ใช่ ก็เป็น 4คูณ 10ยกกำลังลบแปดเออนั่นแหละเหมือนเดิม
เหมือนเดิม นี้ ใช่ไหมลบ2เจอ 3คูณกัน
ใช่ ก็กลายเป็นหกลบหกค่ะ
เป็น ลบ6โอเคไหม
ลบหกใช่เมตรกำลังสาม
m เนี่ยยกกำลัง 3ก็กลายเป็นตาราง
แต่เออลูกบาศก์เมตร
ลูกบาศก์ อันนี้ก็จะได้คำตอบเหมือนกันก็คือ4คูณ10กำลังลบ 14
ใช่ใช่ใช่ สิบสี่
ลูกบาศก์เมตร
อ่า
นะจ๊ะ
โอเคจ้า
ไม่ต้องไปเร็วนะจ๊ะ
โอเคจ้ะ
ความเร็วไม่สำคัญเท่ากับระยะทางที่เรากำลังจะมุ่งไป
อือหือ
บางคนมุ่งแต่จะแบบเร็วอย่างเดียวแต่คุณไม่สน ทิศทางเลย มันก็ไปไม่ถึงหรอก
อืม ก็จริงนะ
อย่าให้พูดอย่าให้พูด